สวัสดีสมาชิก PopMax Top Network ทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโออธิบายขั้นตอนในการแลกเปลี่ยน เหรียญของระบบนะที่ชื่อว่าเหรียญ PPT หรือ Pop Social Token นะครับ บนกระดานเทรดทั้งหมดนะครับห้ากระดานนะครับ แต่ผมจะเอามาเสนอแค่ สี่ กระดานนะครับ ก่อนอื่นครับทุกท่านครับในบัญชีเนี่ยนะครับที่ท่าน ลงไว้ใน PopMax เนี่ยครับผลรายได้ต่างๆเนี่ยคุณสามารถกดเบิกถอนนะฮะแล้วก็ transfer มายัง asset ตัวเองหรือกระเป๋าตัวเองนะครับ หลังจากนั้นครับคุณสามารถ swap เงินนะฮะที่อยู่ใน PUSD เนี่ยนะฮะเป็น PUSD เนี่ยไปเป็น PPT ไว้เพื่อเก็บไว้เก็งกำไรนะครับเก็บกำไรว่าเราถ้าราคามันขึ้นนะครับ เราก็ขึ้นไปด้วยนะครับ อย่างที่ผมเก็บไว้นะครับ แล้วผมก็ทำการถอนออกมาที่ หน้าบัญชีของ Token Pocket นะฮะ ตอนนี้ผมเก็บไว้อยู่ที่ พัน PPT นะครับ มูลค่าก็อยู่ประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบ กว่าเหรียญเนี่ยนะฮะ แต่ผมจะแลกยังไงให้เป็นเงินนะครับ สี่ร้อยห้าสิบสาม เหรียญเนี่ยนะครับ ข้างล่างนะครับ อยู่ในช่องล่างนะฮะ ก็ต้องไปทำการนะครับสมัครนะครับในบัญชีนะครับ กระดานเทรดทั้งหมดนะครับ ห้า กระดานหรือกระดานใดกระดานหนึ่งก็ได้ครับ อย่าง Bybit เนี่ยนะฮะ Bitget นะครับ MEXC นะครับ Gate io แล้วก็ BitOnX นะครับ ผมจะเปิดดูกระดานราคาแล้วกันว่าราคาไหนดี อันไหนดีกว่ากันนะฮะดูที่ Bybit ก่อน ดูที่ Bybit ครับ ราคาของ PPT เนาะนะครับ เราก็เลือก PPT นะครับ อยู่ที่นะครับนี่โห ศูนย์จุดสี่ห้าสี่ เลยนะครับ ราคาค่อนข้างดีนะครับอ่าแล้วไปดูตรงไหนติไปดูตรงนี้ครับอ่า Bitget Bitget นะครับ Bitget นะครับ ราคาอยู่ที่ อ่าดูกระดานเทรดนะครับ อ่านี่นะฮะปึ๊บค้นหานะครับ PPT นะครับ อยู่ที่ สี่จุดสี่ห้าสองสาม นะครับอ่า แล้วก็ไปที่ MEXC ดู MEXC ด้วย นะครับ MEXC นะครับ อยู่ที่ สี่ จุด จุด สี่ห้าหนึ่งเก้าเจ็ด นะครับ แล้วก็ไปอันสุดท้ายนะครับ BitOnX ผมไม่เอาแล้วกัน ผมเอาอันดับ top top นะครับ top สิบ นะครับของโลกนะครับของกระดานทางนี้นะครับ ดูใน นี่ฮะ Gate io อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้าสาม นะครับ นะฮะแต่นะครับทั้ง สี่ กระดานเนี่ยฮะทั้ง สี่ กระดานเนี่ยนะฮะ ก็มีความง่ายความยากต่างกันเนาะนะครับ แต่ราคาดูนะฮะ ถ้าเป็นบิต Bybit เนี่ยฮะ ศูนย์จุดสี่ห้าสี่ นะครับ แต่วันเนี้ย ผมเคยทำบน Bitget แล้วนะครับ บน MEXC แล้วบน Gate ไอ Bybit แล้ว แต่ผมยังไม่เคยทำใน Gate io วันนี้ผมจะลองเทรดใน Gate io ดูนะครับ ก็ไปเอาเลขกระเป๋านะครับ PPT เนี่ยนะครับจาก Gate io เลยนะครับ ดูนะฮะนี่ฮะ PPT ผมมีอยู่ สี่จุดห้าสอง เหรียญนะครับ ผมก็ไป Deposit ก็คือเอาเลขกระเป๋ามาเป็น on chain deposit นะครับนะครับเป็น บี พี ยี่สิบ นะครับ คัดลอกมา แล้วนำมาที่อันอื่นผมปิดไปนะครับ ผมปิดไปเลยนะฮะ ปิดไปเลยนะครับ เหลือแค่ Gate io กับ Token Pocket นะครับ ผมจะโอน พัน PPT ไปนะครับ ก็วางนะครับ ซึ่งจริงๆ ไม่ยากง่ายมากนะครับ ตรงนี้อ่ะผมจะไปที่ทวนๆนะฮะ พัน PPT นะครับ สี่ร้อย ห้าสิบสอง ประมาณนี้นะครับอ่ะยืนยันนะครับ มีค่าแก๊สให้พร้อมนะครับ ค่าแก๊สใช้ไม่เยอะครับ ตรงนี้ใช้นิดเดียวเองนะฮะ ดูตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ค่าแก๊สใช้น้อยมาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะฮะ หนึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด นะฮะ บี เอ็น บี นั่นเอง น้อยมากนะครับ confirm ไหมอ่ะ confirm ไปแล้ว เดี๋ยวเรารอคอยนะไปแล้วฮะ หนึ่งพัน นะครับ ไปดูนะครับว่า Gate io ได้รับหรือยังนะครับ refresh นะฮะ ตอนนี้ PPT ยังอยู่ สี่จุดห้าสอง อยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ อันนี้ผมบันทึกนะครับ บันทึกเทปไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอ pause วิดีโอนิดนึงจะได้ไม่ให้ยาวเกิน ครับ ประมาณ หนึ่ง นาทีนะฮะ ประมาณไม่ถึง หนึ่ง นาทีแล้วฮะ นะครับ ก็เข้ามาแล้วครับ PPT เห็นไหมฮะ ที่ หนึ่งพัน นะฮะ อันนี้ผมจะทำการเทรดนะฮะ ที่ หนึ่งพัน เลยนะครับ ก็เทรดที่กระดานนี้เลยนะครับ ผมจะ sell นะฮะ sell ที่ราคา Smart Market เลยนะครับ ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เอาเป็นจำนวนเต็มแล้วกันนะครับ หนึ่งพัน เลยนะครับ ที่ผมโอนมา หนึ่งพัน นะครับ แล้วกด sell เลยนะครับ กด sell ยืนยันนะครับ เรียบร้อยครับ เข้ามาแล้วครับ ผมได้ราคาที่ ศูนย์จุดสี่ห้าสามสามเจ็ด นะครับ ที่ หนึ่งพัน นะฮะ ก็ได้กลับมาเป็น ยู เอส ดี ที เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมฮะ ส่วนต่างไม่เยอะเลยครับ ผมถอนจาก Token Pocket มา สี่ห้าสอง อันนี้ก็มาอยู่ที่นี่ สี่ห้าสอง เห็นไหมฮะ พอดีเลย พอเป็นตรงนี้ ยู เอส ดี ที ครับ คุณโอนไปที่ Bitkub Satang Pro อ่า ขออภัย Orbit หรือว่า Bit Binance ไทยได้เลยนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การเทรดแบบนี้ง่ายไหมครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ